สบายดีทุกคน ตอนนี้เฮาอัน มา มาพี่ทุกคนแถวหน้าหน้าผางเนาะ อยู่อันแคมป์บ้านจอมหาดแบบมันเป็นโค้งเขตของจอมหาดและก็บ้านเวงแน่ ตอนนี้เฮามาอัน มาซอนกุ้งทุกคนซอนกุ้งน้อยอันกุ้งเต้นน่ะนะจุงน่ะนะ มาอัน
เขาเอิ้นว่ากุ้งฝอย
กุ้งฝอยวะ กุ้งฝอยอันกุ้งตัวน้อยๆเขามักอันเอ็ดแบบ
เออ ก้อย
เออก้อยก้อยกุ้งตามกุ้งอะไรเฮาก็มากับหมู่ทุกคนสหา
สบายดี
<laughs> เพิ่นก็อัน
มาตอนกุ้ง
เพิ่นก็อันเฮ็ดช่อง YouTube ทุกคน แต่ตอนนี้น่ะ มาถ่ายคลิปก่อนเนาะตอนนี้ก็แต่ซื้อซองยังบ่ทันตั้งเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
ตอนนี้มาถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวอันถ้าเพิ่นตั้งช่องแล้วทุกคนก็เข้าไปติดตามในเด้อหมู่เฮา
อืม
คือหมู่หมู่สนิทเลยทุกคนแล้วก็มาหากินน้ำกันแบบ
แต่ก็มาแต่บ้าน
เออ
บ้านโผมันเลยไม่ได้เห็นเด็กได้เห็น
เราหาก็มาแต่บ้านนะปอด บ่ได้เห็นกันถึงเติบปกตะเก้านะไปนำกันยามนี่ก็เต็กไปหามะม่วงนะ
อืม หามะม่วงบ่เคยมะม่วงตอนนี้ยังเป็นดอกอยู่
เออตอนนี้เป็นดอกแบบยามฮ้อนๆมันมีไปนำกันตลอด
อืม
บัดมาเธอนี้กะ ไปนำกันอีกแล้ว
มา มาถ่ายคลิปมีโอกาสมาถ่ายคลิปในสเปงอีกวันนี้กะ
อืม
มาหาซ้อนกุ้งซ้อนนิ้ว
มาหาซ้อนกุ้งนี่ อยู่อยู่หนองอันนี้ทุกคน อยู่หนองอยู่ผายนี่
ป่งคาโล
โป่งคารา นี่
ซื้อบอนไป
สวิง เอาอันนี้ไปซ่อนเข้าไปบ้างกุ้งแบบ ซ่อนเอานะทุกคน กับกระอย่างฉันนี่แหละอุปกรณ์ท่านนะ นี่ กระซุกกุขี้ขาดมาเนาะเพราะอากาศมันร้อนแห้งแล้วอยู่ลาวเดี๋ยวนี้มัน มันดะมันหย่าหนาวแล้วมันเป็นอากาศร้อนแล้วไปโรงเรียนนะแห้งแผ่นๆทุกคน เดี๋ยวเราไปอันซ่อนมือนี้น่ะก็มาเบิ่งว่าเฮาสิได้บ่ได้ทุกคนเฮาบ่เคยซ่อนนะ มีแต่เฮามีแต่แก่เอาแก่แบบ แก่ด่างแก่หรือแบบนี้นะ ไม่เคยใช้สวิง เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งว่าเราจะได้หรือบ่ทุกคน มันก็แบบ หนองอยู่อยู่นะมันเป็นหนองนี่ มีคนเอาอยู่เพราะว่าแม่สหาทุกคนแม่สหากำลังเอาอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะไปเอาอยู่หั่นแหละ นี่แหละทุกคนบรรยากาศแบบ มันแรงๆแล้วทุกคนเอ้ยสี่โมงแรงนี่ อันนี้คือหนองที่เฮาสิมาซอนเนาะ อืมแต่ก็จักได้บ่ได้ทุกคน คือแบบอากาศแบบเงียบสงัดแบบเย็นๆเลยนะ มันมีฮ้อนมีเอาไปเลย ลมพัด แต่มันเป็นมันเป็นฤดูแล้งแล้วทุกคนเป็นแบบยามเอาโมงเป็นดอกละ นี่ นี่เฮาสิลองซ่อนเบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่เนาะมื้อนี้นะ นี่ทุกคน มาฮอดหนองเลยอะ <laughs> เป็นสไตล์แล้วนะ เราไม่เคย ไม่เคยใส่กรุบแบบออแดดเลย แล้วก็ปกโหแล้ว
จะฮอดแล้วน้อง
ยามบ่สบายเพราะว่าป้าป่านะ
ตอนจะเกิดอื้อหือฝ่าน้อยละ
ป่าหลายแห่งทุกคน ว่าสะเทาะนะบ่สบายแล้วนึงทุกคนก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปว่าป่า อันสะเทาะนะเพิ่นบ่สบายแล้ว ยังแต่ค่อยนี่แหละค่อยก็เลยแบบปกป้องตัวเองจากแสงแดดบ้าง
เองก็ลงวันนี้นะ เฮ้ย
<laughs> ฮะ
จะลงมาวันนี้นะ
<laughs> ลงน้ำการแบบย่านปีกทุกคนเสื้อลองตีลองมือมาคักแน่เลย
ย่านปีนได้แต่น้อยนะ เพราะว่า มีเคยซ่อนจังเธอมีแต่แบบตึกที่ลุงกับแม่น้อยเนาะ
ตึกจิลุงแล้วก็แบบเอาแบบแก่อยู่หนองนะ
อืมหนองกว้างเติบ
นี่ ป่าหลายแห่งทุกคน
ปลาน้อยหลายให้
คืออันสะเทาะเดี๋ยวนี้นะเพิ่นมานำไม่ได้นะเพิ่นก็จะมา แต่ว่าเพิ่นขาแบบเพิ่นบ่สบายอยู่เฮินทุกคนเดี๋ยวนี้นอนอยู่เฮินหาก็ขึ้นมาแต่หกหมอ ยังแล้วก็ซุ่มเฮานี่เลยเนาะ
ไปซักยาเพราะมันไปซักยามานี้นะ
อืมไปซักยามือเว้นนี่ผู้ใดสิลง
อืม <laughs> ว่าละฉันนี่สุด
<laughs> ป้าลงนำกันวะ
ไป
ป่าหลายลิแต่บ่ฮู้ว่ามันสิมีกุ้งน้อยหรือบ่เพราะว่าเฮาบ่เห็นเด้มันกุ้งนะคันเฮาเห็นแต่ปลามันมักดอง
เออเฮ้ย
ปลาเยอะมาก
พอสิน่าจะนี่นะเฮ้ยป่านี่ทุกคนดู
อ่าทุกคนสหาลงเลยป้า
นี่ทุกคน กุ้งฝอย <laughs> ตัวใหญ่ๆเลยมีแต่ไข่
อ่าตัวใหญ่อะไรเฮ้ย
อือ ว่ามีปีกเว้ย
อ่าทุกคนนี่ <laughs> หมูเขาลงเลยทุกคนนี่ลงแล้วก็ได้พร้อมเลย
นี่
อือเราสู่กองไปแล้ว
<laughs> กุ้งฝอยตัวไข่สูงดู
เฮ้ยมันเป็นไม่ค่อยเนื้อ
<laughs>
เนี่ยอันเฮาซิเฮาหาซ้อนก่อนอาสิลูก
ค่อยกะยานปีงอยู่ในนี้แต่ว่า
<laughs> เพราะมันเป็น
เออ
แบบยามงูยามควายมันก็ปีงเยอะอยู่แล้วนะ
ปีงเยอะอยู่แล้วแต่ว่าอดเอาเนาะ
<laughs>
มาหากินดิสะ
นี่
พันดี ยานสำหรับก็ต้องอดเอาเลย แต่หลายเติบอยู่ ปลาน้อยกุ้งหลายแห้ง
ลงบัตรเดียวนึงก็ยังได้เนาะ
อืม
ลงบัตรเดียวนึง
เราต้องซ้อนแบบไขว้ไปไขว้มามันยังได้นะ
เนาะ
อืม
เอาลองเบิ่ง
ลองเบิ่งก่อน
ลองอีกหอมนึง โอ้ยแดดร้อนมากเลย
คันเฮาบิลงเลิกมันบิได้เลย
ต้องลงลึกๆบ่ นี่นี่มาเบิ่ง สาหร่าย
อืมสาระ
สาหร่าย สาหร่ายบ้านเฮาก็เป็นแบบนี้แหละทุกคน เงียบแฮะ
มันแสนี่บิได้เลยไอ้แสนี่ได้
นกนกหอง แล้วว่าเราปลอดภัยนะเราเราถือรองตีนมา <laughs> อ้านกปีละหอง
อู้หู
ได้อยู่บ่
เบิ่งก่อน
ได้แต่สาหร่าย
สาระเอาก่อน
สลาวเบิ่งก่อนนะว่ามันจะมีหรือเปล่า
คือกุ้งสองตัวที่นี่เยอะเตอร์คือจับเก้านะ
ก็ได้กุ้งสองตัวอีกละ
นี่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 โอ้
อุ้ยได้สองตัว
ดูดู
อุ้ยได้หลายอยู่เด้อสามตัวสี่ตัว
หอยก็ได้ หอยก็เอาเฮ้ย
อุ้ยหอยก็ยังได้เขาไม่ได้งมก็ยังได้เอาเอาเอา
หอยก็เอา เฮ้ยดรอปกูได้ มาได้พี่เป็น ได้เว้ย
อืม
เห็นบ่อันนี้นะ
เห็นแล้ว
มีเห็นบ่
เห็นแล้ว อ้ายังดอกอยู่
นี่ทุกคน
<laughs> ดอกเสย
กุ้งเฮากะ พอได้อยู่ได้ซ้อนแบบนี้กะ
โน
คันจอมนี้น่าจะได้หลายกว่านี้เพราะว่าเขาเสิร์ฟเสิร์ฟให้น้ำโม่ย้อมน้ำโม่เนาะ
อืม
ย้อมน้ำปลาเดะ
นะโมนะปะเดะ
อืมมีหอยก็ได้
กับจิลุงทีทีแน่ มันมักเด้นี่เนี่ยหอนี่กุ้งนี่มันก็หลาย
หอยก็มี เนี่ยมากเลยเนี่ยมาก
<laughs> นี่นี่มันก็หลายกุ้งหน่อย
อืม
กุ้งเต้นนะคะทุกคนเอาไปตำซื้อมาเกาะนะแซ่บ
เอาไปตำแล้วก็เอาไปโกนสุดยอด
เอาไปโคดิเนาะ
อืม
โคเหลืองๆนะ
หัวลุ้นว่าซ่อนโถหนองนี่มันสิได้หลายซุเลย
เนาะ
อืม กะเป็นเดียวลงนะเพราะว่า
มาเองลงหอมนี่
แบบอืม มันมันก็ต้อง <laughs> แบบไม่เหมยหน่อยนึง
อืมเองลงหอมนี้
เอาควายด้วยซะถ้าทำมีควายอาจจะมีได้หลายจำนี้ มันอาจจะมีห้ามเลยนะชวิงนะ
<laughs>
เป็นค่ะ
ทุกคนเป็นเดี๋ยวลงกับมู เดี๋ยวรอบนี้เราจะลงให้ดู <laughs> เราไม่เคยลงนะ
ว้าวว้าว
ถ้าได้ลงซ้ำ
เป็นเดี๋ยวนะกับสาวเป้งแบบนี้
คอนไหมหรือยัง
สาวเป้งเพิ่นสิลงไปสู่ฝีมือเคยเคยซ้อนอยู่บ่
<laughs> บ่เคยจอน
เอาคือซ้อนเนี่ยนั้นเลย
ว้ายได้เสย
ได้ปะ
ได้ตัวเล็ก
คือมีมีสองอันใช่เนาะ
อ๋อ ไหมนี่ ลบ
เบิ่งลองงมเบิ่ง
ตัวเล็กมาก
เฮ้ยมึงงมก็ได้
ได้ใช่บ่
โอ้ปลานะมึงดู
งง
งมออกก็ได้ โอ้ ปลาน้อย
แบบนี้เหรอเราเปรียบ
ลงไปกลางโค้งก็ได้ก็ด้วย
ไปลองเบิ่งกลางคืน ลองดูลองดู มันจะได้หรือเปล่า พูดพ้นลงเลิกไปเลิกไปทุกคน
ขอเลย
เดี๋ยวเราจะลงด้วยนะ <laughs> มันมีขอนไม้เนาะตอนนี้ หมดฉลามนี่ มีหอย
นี่หอยเว้ย
อู้นั่นนี่นั่นนี่
เอาไป
ดูสิ อ่ากับกาบอยู่ อือ
เฮ้ยมึงกุ้งใหญ่เลยมึง
เบิ่งนะ ดู ได้ปะ
มึงดูกุ้งใหญ่นะ
เดี๋ยวไป <laughs> เก็บหอยก่อนนะ
เฮ้ยมึง
ปลาปะ
ใช่ ดู
เออคือเอามาใช่ปะ
เย็บเอา มึงดูป่าใหญ่อยู่ได้ใหญ่ไปเลย
กุ้งใหญ่ด้วย
โอ้โอ้ เห็นเหรอเห็นเหรอ ไปขึ้นปะ เก่งน้ำกันนะทุกคนนะมาลุ้นน้ำกัน กับสเปงสองคน
มู่นะเหยียบเอาก็ได้ปลาเฮาคือบ่ได้
เหยียบเอาเฮ้ย อุ้ยมึงได้แล้ว กุ้งนั่น กุ้งใหญ่
ตกไปแล้ว
กูตกใจหมด
มันเอาไม่ได้หรอก
ตกใจหมดไป ดอดกันดอด
จิ้มโผสาหร่ายเนี่ย
ก็ค่อยย้ายนะ เฮ้ย
หาหอยอยู่
ย้ายค่ะ
ตกแล้ว
ย้ายก่อนแบบนี้มันเยอะได้ไปเลย เฮ้ยเลี้ยวก็ได้ ขึ้นมาก่อน สองนาที
นะคะทุกคนดูสิ
มันยิงกูเนี่ย นี่ทุกคน หอบสองหอบสามแล้วนะ
หอบสองหอบสาม
เขากับสิย้ายนะเฮ้ย
นี่
เพราะว่าบอนนี้มันมีเยอะได้ไปเลย
หอย
ย้ายไปบอนอื่น นี่ กุ้งก็ใหญ่อยู่ได้หลายอยู่
เนาะมันเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆ
อืม เธอหน้าหาสิยอมจิลุงเอานะเฮ้ย
เนาะ
อืม น่าจะได้หลายกว่านี้
แถวทงนั่นก็มีอยู่นะคันเอาที่ดูอ้า
อืม ซ่อน ซ่อนอยู่นี่กับหมูนอยู่เนาะ
อ้านี่
เนว เนวก็มี
เดี๋ยวเราจะลงไปด้วย
ใส่แห้งมหาศาลแห้ง ที่ตุ่ม
ฮะ ลงจะเลยกับอะไร ได้บ่
ฮะ นั่นไหนใส่อยู่คือกุ้ง
วันนี้คือโน่น
คนใดอยู่เด้อกุ้งก็มี
อยู่อยู่อยู่
ว้ายปลาออกมาแล้ว
อืม
ป่า
สะอาด
<laughs> อ้าวกุ้งเยอะแล้วไปสิเลยละ
หากุ้งเยอะ
<laughs> มันเฮาอันสาหร่าย
ปลาตัวนี้นะ
นี่
สหาเหยียบอ้าวตายพอ
เยอะอยู่เด้อกุ้งฝอยชิโร่
ตายมา
เอาแบบเขางมก็ได้อยู่
คัดเอาบ่
งมเอานะนี่ซ่อนก็ได้ตัวนี้
คัดเอาบ่กระยัง ลองคัดก็
คัดเอาไหม
รถไถไป
จักรถไถเขามาแต่หน้า
ทางนี้เขาเคยเขาเคยไปเดี๋ยวเนอะ
อืม
เดี๋ยวพี่
ชิโร่
ไปตอนนั้นนั่นดิไปนครสวรรค์อยู่
ออกไปทางปีภาษาบรรจุภัณฑ์
นั่นบ่
อืม หน้าเขาชิง่าบ่เฮ้ย
เข้าไปไปตะเก้าที่ไทยไปนี้
อืม
อ่าทางนี้เนาะเขาคัดเอาแน่นอน
อันนี้ล่ะทุกคนเอ้ยอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา หากมหากินกะง่ายๆเนาะ อยากกินก็ลงทงยามนี้กะ
ไม่ต้องไปซื้อ
อืมต้องไปซื้อเพิ่ม
นี่นี่บอกคัดมาทางข้างบอก
ทักคักคัดข้างๆเอามันนี่นั้น หอยก็ได้อยู่เด้อ งมแห้งได้เนาะ
เนาะ
หอยนะ
มันโนเยอะผม นะลอง
ค่ะเดี๋ยวดินขี้ตมหมดอีกอะ
ลองลองลองก่อน
งมป่าบัดนี้งมลองเบิ่ง
ไม่เอา งมก็งมตามเครื่องนะคะ นั่นนี่บ่เขาเชิญ
นะ เดี๋ยวคอยไปคอยมาเดี๋ยวซ่อนได้ฉลามงมยังได้ งมยังได้กุ้งอะมึงดู
ได้บ่
อืม นี่ค่ะ
นี่แบบนี้
อยู่อยู่อยู่
ได้เสยเนาะเอ็ดแบบโป่งบาแบบนี้จ้ะ
โอ้ว้าวไม่ยาก
ได้สาหร่ายนี่นี่เฮ้ยเบิ่งดู
เฮ้ยป๋าดูมือ
นี่เบิ่งดู
ฮะ
นี่
ฮัลโหล
เจอกันนี่
กุ้งตัวใหญ่
ต้องเอาแบบนี้
เฮ้ยหอยหอยหอยสิ่งที่เธออยากกินมากที่สุด
<laughs> ตรงนี้
ป่าน้อย
หอยนี่ ชอบลงแบบเดียวด้วย เสียดายเสียดายอะไร เอาให้มันนะ
ผู้จะเป็นเพื่อนได้ปลาตัวใหญ่เว้ย คนดีใจ ดีใจแท้ พี่เลิก
นี่
ได้ซ้ำตัวข้อเย็บเอาละ
มากกว่า ก็
ว่าบอกกุ้งก็ได้
กุ้งนี่
กุ้งก็ได้เด้อสเปงเด้อ
นี่ซ้ำใส่
นี่กุ้งนางสด
นี่ กว่า
กว่าบ่ เนาะ
มือจืดดิ
โอ้กินเปรียบซะแล้วแบบนี้เสร็จฉันต้องไปหาเยียบอีกแล้ว
มันไม่เป็นเกือบเลย
จะสวนนั้นนั้นนี้ได้ คนแห่งยาน กับเป่งซ้อนเป็นเด้อขอสิบอกเฮ้อ
โชว์ระยางไปเลยๆป่าบอลเดี๋ยวนี้
อ่ะกุ้งเลย
บุบุไปเลย
ไป ช้อนอีกบัดนี้
ไป โอ้ยหอย มาแล้วมาแล้วมา มันปลาอะไร
พุ่นละพุ่นพุ่น
ดินที่ตมไว้มือนี้
ลุย มึง กุ้งนะมึงดู
โอ้ยป่า
ปลาไม่ขับของ มึงเขาบอกนั่นนั่นนี้ได้
ข้ามใช่ไหม มันหอยโอ้โหเอามือลงก็ได้พอ
โย่ชูกุ้งเนี่ย
กินเลย
ว้าว กุ้งดู นี่
สองตัวค่ะ สาหร่ายออก
โอ้ว้าว ไปจับมันนะ เอาสมีก่อน มาคุณในการที่ เอาเข้าไป เฮ้ยไปดอกนี่ ช้อนทาด้วย
ปิดไว้แล้วได แล้วเจอแล้ว
ได้อยู่บ่ กุ้งไง ได้ ได้ละ มีปลาซิวก็ได้ อืม อืม ไปแม่ ไม่ไข่นะคือเขาเปิดไข่ทุกคนแม่ค่อยก็มาพ่อค่อยก็มานะ
แม่สหาทุกคน เดี๋ยวสิไปเบิ่งแม่สห
ได้ลายบ่แม่
แม่สหาสิได้บ่ป้าเฮ้ย
ได้ลายบ่ ไม่ได้ยินนะเพราะว่า เพิ่นอาจจะหูเนาะในนั้นเราต้องไปเว้าคือๆเพิ่นยังได้ยินนะพูดเลย
อีนี่ บัดเพิ่นน่ะลงซ้อนนะ
ถ้าเพิ่นขึ้นมาก่อนยังเบิ่งนะ
บัดเฮาซ้อนคือบ่ได้
น่าจะได้หลายเพราะว่าซ่อนเป็นเขาผัดเคยซ่อนที่เฮาผัดเคยซ่อนแต่ว่า
ได้ซำนี้แหละ
ได้บ่ได้สูน
ก็ได้หลายก็ได้หลายเติบอยู่
ได้แล้วได้หอย
พักเลยนะพวก
ข้างนอก
ข้างนอก
ผักนอกผักนอกบ่แม่นผักใน
กินกับมันก้อยกุ้งเนาะ
อื้อหอย
นี่เอามาแล้ว
นี่ อ่าบ่
สบายดี โอ้สบายดีก้อง
อ่าสบายดี ข้างนอกจับโกยกุ้ง
อืมเอาสิเลย
แปลว่าได้กุ้งลายเนาะแบบนี้
พ่อแม่ค่อยมาก่อนถึงเติบอะถึงแล้วนะพ่อ
อืม ได้ชูมีโลขึ้นเนอบ่โลขึ้นเนอมีได้อยู่ดอก
พ่อซ่อนอยู่น้องนี่ก็ได้อยู่ลองซ่อนเบิ่งก่อนไม่โตซ้ำ
ได้หอย
โลบ่เนี่ย
ได้หอยเยอะมาก
ถ้าเบิ่งแม่เพิ่นขึ้นมามันสิได้
ขึ้นก่อนนะ คือสิจะเมื่อแล้วมันนี่นะ
ได้หลาย ยี่บ่ล่ะ
เมื่อแล้วขึ้นมาเห็นขึ้นเมื่อ
อืม ออกไปจังน้อยเนาะ จังน้อยลง
จบตั้งน้ำตั้งในนี่น้ำกินหมดเลย
อ่าได้ปลาอีก
น้ำก็น่าจะเต็ม
อืมเอาเบิ่งก็คือ ชิเลอร์
mớiแล้ว mớiแล้ว
อู้ย ไป อืมได้ว่าปลาใหญ่
อ่ากว่าซุมเฮาอีได้ปลาดุกอีกมึงดูซะ
เอาปลาดุกนี่แล้วเหรอเอา
นะฮะ
เชิญอ่ะ
โซนเอากันยังได้ปลาดุก
อืม
<laughs> ปลาเข่งอีนะกุ้งก็
โอ้ย ปลาเค็งปลาเก่งปลาดุกก็ได้
เช่นนี้บ่นี่ก็เฮ้ย เชื่อบ่
กุ้งก็ได้
ทงยางที่ทงยางเรือยาง
ของแท้อันนี้ เดี๋ยวมันเป็นของ
ซุมเฮานะ
เช่เช่ละ
แท้
ซุมเฮาของปลอม
อืม
นี่
มีกุ้งก็ได้หลายขนาดเนาะมึงดู
เช่ทงยางไปเลย
ทงยางนี่ก็จะเก็บเอาอะไรสักเลยละ
น่ะปลาดุกสองตัว
โอ้เขาเคยซ่อนเนาะเฮาผัดวีเคยซ่อน
น่ะ
อืม
ชีเลยสือ
ได้อยู่น้องเลยปลาดุกนี่พันแม่
ของซุมเฮานะ
อี
ได้แต่หอย
ได้ดองปุ๊ลง
อืมได้แต่หอยเฮานะ
อืม
เฮ้ยไปยางเฮา
ล้างแล้ว
พันมันบีได้หลาย
คำแล้วทุกคนพ่อแม่สหาสิมือยังแต่ซุมเฮา
ได้ไม่เอาไป ได้
ฮะ
ไม่เอาไปสิ
เอามา
มาพูดอ่านรู้แล้วสิว่า มันเมื่อก็ถือเมื่อเฮือนเฮาพวกนี้ถือถือสาวนี่ฮะ พายบ่ได้ผู้ใดสิเยี่ยมหาอยู่นั่นผู้ผู้
กิโล
หายไล่เลย
มีย่านปีงนะ หน้าเดินนี่นะป่า
ปิงบ่
เดินนี่
น้องนี่มีมีปิงบ่
เดินอันกายพื้นลงไปหั่น น้ำก็แห้ง เดี๋ยวย่านปีง
ลอง <laughs> ปีงหลายทุกคน น้องนั้นปีกหลายเขาต้องลอง บางบางเธอมันประจับดิ เฮ้ยผู้สาวน้อย ป้าได้ป่าเข่งบักหลายตู้ป่าเข่งไอ้น้ำแบบน้ำยาข้าวปุ้นนะทุกคนแซ่บเนาะ
อืม
หอมแบบ อร่อยมากเลย บรรยากาศแบบดีมากแต่เรากลัวนะ
ทุกคนเฮาสิย้าย ไปลองตรงพุ่นละ แต่ว่า
เราเริ่มกลัวแล้วนะ
แล้วคุณว่ามันมีแต่ว่าต้องมีต้องเข่งกับปิงนะมันปิงหลาย
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากมาถ่ายคลิปแบบทุกมือทุกคน ดูสิ ก็ได้อยู่นะ
ตอนได้เขาป่าใหญ่
นี่นี่บอนี่บอนี่เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่บอนี้ทุกคน มันเป็นตะมีปลิงนะ
ตอนนี้จังไรกับว่า
นี่ ปลิงเยอะแน่นอนแบบนี้เห็นไหมปลาบอน ปลิงลายแน่นอนทุกคน ไม่ต้องยานว่าสิบ่มีปลิงมึงดูซะ นั่นนะ อืม เฮ้ยมาเบิ่งดูเป็นตะยานเป็นตะมีปีกปะนะ เขาเอิ้นว่าพี่เหลือก็อันนี้นะ อ่านี่ ทุกคนมาเฮ้ยสวิแบบ อ่ะตอนนั้น <laughs> เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเอาไว้ก่อนกระแจรถอีโพ ใครกระแจรถอีพอเห็นยันบ่ได้อีพอบ่ได้รถขี่ไป
มันอาจจะเป็นแมง
ไม่เหียบอย่าง
ที่ถึง มันคือ
ได้ปะ
ว่า
มันฝ่ายแมพเยอะมาก
เพลงลงก่อน ตายบอ ไม่ได้ ไม่ได้หรอก น้ำกับสีเขียวๆนะเยอะนะนี่
น้ำกะสีแบบเข้มข้น
อืม โอ้ยคือย่ามันมีแบบเพียงนี่แล้วเนาะ น้ำตื้นๆเนาะ
อ่าได้แล้ว
ได้บอก
ได้แล้วตัวหนึ่ง
ปลาบอก
แมน ปากกระเด้อเฮ้ย
ปลาใหญ่ชุ่ม
นี่ทุกคนในปากกระเดือดนาย นี่อันที่มันบอน่าจะเป็นปลากระเดือด
อุ้ยได้ปลาเข่งสู้
อะไร
ได้ปลาเข่ง
ตัวหาได้ปลาเข่งทุกคน
นี่ทุกคนได้ปลาเข่ง ไอ้ มันปากเจ็บดิ นี่โอ้โห
ชิเลยเฮ้ย
เข่งเด้อเฮ้ยมึงว่า
อู้ปลาเข็ง
ได้ปลาเข่งทุกคน
อ้าปลาเข็ง
อ่ะ
จามกินเลยเนาะ
อืม
เอาสิ
ต้องซ้อนหลายๆรอบเนาะ
ปิ้งกินเลยเนาะ
กุ้งกับมีอยู่แต่ว่าบีหลายเนาะน้องนี้นะมีแต่ป่า
เนาะมันมีแต่ปลา
แต่เราต้องช้อนลงไปมึงก่อนเพื่อนบอก
โอ้ยนั่นนั่น เอากุ๊บเอาก็ มันแบบมืดแล้ว พอมีแดดละ กุ๊บแม่ซะด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวไปปักกุ้งก่อน ไปเฮ้ยลงก่อนเอาแจมันก่อนนะทุกคนแบบนี้ อ่ะ ป่านี่ มาเซอร์เลย ช้อนตั้งก็ได้มันก็นะ อะไร เฮ้ย
ลงมาเดียวนะ
ได้ป่าแล้วได้ป่าเข่งนี่เราสับเองก็ได้
จะปลาเข็งคือกันสหาเลยทุกคน ไม่ได้เอามาเสิร์ฟเด้อหาลูกไปสอดเมื่อกี้ นี่ทุกคน
ว้าว
ลงบาทเดียว อะ กุ้งนี่บ่ค่อยได้
ตบหลายแห้งหมอบอก
ติดมากมาก
ขายดีไหม ผมส่งเราได้ยังวะบอก บอลแห้งหลายแห้ง อืม ทำมันได้เหรอเนี่ย อีกแล้วอะไร
นั่นนี่ อืม
นี่คน
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ป้าผมนะ
ไม่ได้ปากกระดาษ ได้ปากกระดาษได้ปากกระดาษทุกคน
นี่ ปลาเข็งน้อย
ได้ปากกระโดดจ้าทุกคน หอมนี้ได้ปากกระโดดสเปงได้ปลาเค็งสองตัวเลยเด้อ ไป
ว่าลงอีกบาทหนึ่ง
งงบัดนี้
มือเนี่ยบนของผม
ตอนนี้ปะ
เดี๋ยว เนี่ยน้ำผม
ลง
กูได้ปีน
ชิโร่ ชิโร่เฮ้ย เฮ้ยมึงตัวโตโดนค่ะ
ได้ปีงทุกคน มาได้ปลาแล้ว
เยอะ เยอะแท้
มาเบิ่งดู
ชิโร่
นั่นนี่ กระดึบกระดับอยู่เลย
ปีเส้นเหรอ ปีเส้นพอนะ
เออก็ มีมันปีกซึ่งแบบปีกข้ามข้าม
ปีข้ามบุ
ดูสิ
อือแป้ง
ทุกคนได้ ได้ปีง
แต่กะลีลาบ
แต่ก็ลงต่อ
ลงอีวะ
เขาเสื้อลงตีนแบบ พยานไปเลย
มันไม่ได้เซอร์เลย เขาให้อะไรอีก เขาจะไม่ถอย ลงดูมึงทางเรือมัน
นี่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 
<laughs> เจ้าปีงเด้อกันนี่เด้อ
เฮ็ดอีกว่า เฮ็ดอีกว่า
งุ่มก่อนงุ่มเอา
ทุกคนหักก็ได้มาแล้วนี่
เอาละพี่น้องตอนนี้ก็ค้ำมือพอสมควรแล้วนะคะจะได้มือแล้วเพราะว่า
นี่ทุกคน เออ พอใส่กระยางมันจึงข้ามมืดแล้วทุกคนจนตะเวนตกดินเพราะว่าอันฮอร์โมนน้ำได้ปลาเค็งเนาะเฮ้ย
อืม
ไล่อีกก่อน
โหมันก็เก่งตัว
นี่ทุกคน ได้อยู่นั่นนี่ ปลานะ ไอ้เลือดสปริงลายอะไรได้ไปสิบสาวตัวได้อยู่หั่นนะ ตัวอยู่ก็ สันนี่โปนี่โปนี่ นี่ทุกคน ปลาเค็งนะได้ปลาหลาย เขาไม่ได้ปลาเค็งนี่โอ้เมื่อเลยนะกุ้งก็ได้อยู่ นี่ นี่เขาสิมือทุกคนค่ะมือตื่นตาแล้วโอ้ย คิดลงนี้เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ทุกคนแบบมือเฮ็ดกินค่ะแบบคลิปมันยาวแล้วก็มันมืดนั่นทุกคน ก็พบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสิไปหากินอีทุกคนทรงนี้นะทรงหากินทรงกับอันกินมันอึดนะนะ เดี๋ยวเฮาก็ขอตัวลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย